ไหนเอ็นมาข้างหน้าดิ ไหวไหม ไหนลองดูดิ อ่ะ นั่งตรงๆ อ่ะเอ็นมาข้างหน้า อ่ะกินยาก่อน กินยังไหนดูดิ อ้าปากดิ อ้าปากให้ดิ อ้าปากยังไม่ได้กลืนยาเลยเนี่ย กลืนยาก่อน ไม่งั้นวันนี้ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วนะ ถ้ากินกินน้ำกินยาไม่ได้วันนี้ต้องนอนโรงพยาบาลแล้ว อ่ะกินยา วันนี้ต้องแอดมิดแล้วแหละถ้าอย่างนั้นเนี่ยนอนโรงพยาบาล สี่ห้าวันนะ แต่ช่วงนี้ถ้านอนโรงพยาบาลเฝ้าไม่ได้นะ ถ้าอยู่บ้านกินข้าวกินยาไม่ได้เราต้องนอนโรงพยาบาลแล้วนะแม่ เดี๋ยวดูซิกลืนได้ไหม เอาไหนอ้าปากดิ เอาดูดน้ำให้หมด เอาเร็ว ดูด ไม่งั้นต้องไปนอนโรงพยาบาลประมาณสักห้าวัน ไหนอ้าปาก อ่ะ ดูด ทางนี้ทางนี้ อย่าไปส่งโรงพยาบาลวันนี้ต้องนอนโรงพยาบาลนะรู้เปล่าเพราะแม่กลืนน้ำเองไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยแม่กินยาเองไม่ได้ถ้ากินยาเองไม่ได้คือต้องนอนโรงพยาบาลแล้วให้หมอเขาฉีดเข้าเส้นเลือด อ้าปาก นอนอ่ะเองนอน ไปโรงพยาบาล มือเอามือมาทางนี้ มือมาทางนี้อ่ะแทง ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือกอดอกไว้ ปล่อยมือ ปล่อยมือกอดอก